สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีและก็ง่ายอีกเช่นเคยนะคะครีมสูตรนี้จะช่วยในเรื่องให้ผิวกระจ่างใสจะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยยังช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกคือ น้ำมันมะละกอนะคะในส่วนของน้ำมันมะละกอตัวนี้คือสกัดเองนะคะ ใครจะทำก็กลับไปย้อนดูในคลิปได้เลยนะคะน้ำมันมะละกอพาทำแล้วนะคะ FC ขอมาพาทำเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของน้ำมันมะละกอนะคะสรรพคุณเอนไซม์ในมะละกอจะมีประสิทธิภาพในการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ออกอย่างอ่อนโยนนะคะ และจะไม่ทำให้การเกิดการระคายเคืองโดยจะปรับผิวของเรานะคะให้กระจ่างใสขึ้น หมดปัญหาเรื่องความหมองคล้ำลดปัญหาริ้วรอยลดปัญหาสิวและจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะละกอนะคะ มาทำส่วนผสมนะคะเราจะใช้น้ำมันมะละกออยู่ที่ 1-2 ช้อนชาหรือแล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อยนะคะ สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะตัวนี้คือ น้ำมันว่านหางจระเข้นะคะคือส่วนตัวพาสกัดไปแล้วนะคะในส่วนของน้ำมันว่านหางจระเข้นะคะ สรรพคุณของน้ำมันว่านหางจระเข้นะคะก็จะช่วยปลอบประโลมผิวรักษาแผลเป็นที่เกิดจากสิวและทำให้แผลทำให้ผิวกลับมาเยาว์วัยนะคะแล้วก็ยังช่วยรักษาสิวช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะในส่วนของ น้ำมันว่านหางจระเข้นะคะใครจะทำก็กลับไปย้อนดูในคลิปได้เลยนะคะ เราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่คือวิตามินอ e นะคะใครมีแบบเม็ดแบบแคปซูลแบบนี้ให้ใช้1เม็ดหรือ1แคปซูลใครมีแบบน้ำก็ใช้ไปประมาณครึ่ง หรือเศษ1/4ของช้อนชานะคะในส่วนของวิตามินอ e ก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของวิตามินอ e ใส่ไปเลยนะคะ1เม็ดนะคะ เลยนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขนช่วยให้ แผลเป็นหายไวนะคะ และยังช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆ ที่เกิดจากแดดเผาไหม้มานะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เราจะใช้อยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะ คนเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เนื้อครีมเราทำออกมาแล้วก็จะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ เหลืองอ่อนๆไข่ๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เรามาทากันเลยค่ะนี่ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เก็บในตู้เย็นได้ 1-2 อาทิตย์อยู่นะคะ ทาไปเลยค่ะ day cream night cream ได้เลยนะคะ เก็บเข้าตู้เย็นนะคะ ได้ 1-2 อาทิตย์อยู่นะคะ หรือให้เราสังเกตว่าเขาเสียไหมนะคะ เนื้อครีมสวยมากๆเลยค่ะ เหลืองอ่อนๆนะคะ เนื้อเขาเนียนมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อของเขาเนียนมากๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะทาแบบนี้แล้วเราก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคะ ใครอยากทา day cream night cream ก็ทาทับไปได้เลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ